สวัสดีครับ พวกเราภาคีวิหคนะครับ วันนี้มาที่บ้านของท่านเบนเต้ เราจะไปอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวกันในคืนนี้ครับ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเดินทาง เราก็เลยมา
ห้ามเดินทางให้ยังไม่ร้องเพลง
ร้องเพลงนะร้องเพลงประจำกลุ่ม ชื่อเพลงภาคีวิหควันนี้เรามากันสี่คน
เพลงนี้อุทิศให้พี่นาย
เดี๋ยวอุทิศให้พี่นาย คนละท่อนนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะ จัดเลย
One, two, three.
เราเหมือนนกที่โบกบินด้วยความหวัง มีพลังแม้หนทางจะยาวไกล
บนแผ่นฟ้ากว้างไกล สิ้นสุด จงอย่าหยุดการเดินทางแสวงหา
สุขนั้นอยู่ที่ใจ จงออกไป ไขว่คว้ามา ในแม่น้ำบนภูเขา มีเรื่องราวให้ตามหา ภาคีวิหค เราคือคนออกเดินทาง ภาคีวิหค จิตวิญญาณที่เสรี
เราเหมือนนกที่โบกบินด้วยความหวัง มีพลัง หนทางที่ยาวไกล บน แผ่นฟ้ากว้างไกล ไร้สิ้น
สุด จงอย่าหยุด การเดินทางแสวงหา
ทุกสุขนั้นอยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจ
จงออกไปไขว่คว้ามา ใน แม่น้ำบน เขา มีเรื่องราวให้ตามหา
พร้อมกันพร้อมกัน
ภาคีวิหค เราคือคนออกเดินทาง ภาคีวิหค จิตวิญญาณที่เสรี ภาคีวิหค เราคือคนออกเดินทาง ภาคีวิหค จิตวิญญาณที่เสรี
Three.
เราเหมือนนกที่โบกบิน
เดี๋ยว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 
ด้วยความ
เที่ยวแรกผมก่อน
อ้าว
รอบสองไงอะทีมโอ้โหมาไหม
อ๋อโอเคโอเค
คน ออกเดินทาง ภาคีวิหค จิตวิญญาณ
เซรีอะไรกันพี่เป็นไร
ผมผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ
ไม่เป็นไรเนียนดิเนียนเนียนนั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวหล่น
มา มา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สงสาร เอาใหม่คืออะไร
ไม่มัน take ไง take
ผมว่าไม่ได้ไปแล้วดูแล้ว
เอาไม่ผ่านเลยรอบนี้
ภาคีวิหค เราคือคนออกเดินทาง ภาคีวิหค จิตวิญญาณที่เสรี ภาคีวิหค เราคือคนออกเดินทาง ภาคีวิหค จิตวิญญาณที่เสรี
โอเค
พร้อมพร้อม
เจอกันที่น้ำหนาวครับ
พร้อม